ครับ CB650F จดทะเบียนปี 2015 เลขไมล์ 30,000 กิโลเมตรแท้ของแต่งมีมาให้ด้วยครับมาเลขไมล์คันนี้วิ่งมา 35,285 กิโลเมตรแท้ครับเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับจอดันไมล์สวยใสนะครับสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันกุญแจ shift ก็ให้มาครบ2ดอกครับหัวโช้คสวยครับรอยขันสวิตเล็กน้อยตามการใช้งานแฮนด์เดิมสวยครับคันนี้ครับมาพร้อมกับกันสะบัดแต่งจาก YSS ครับนี่ฮะพร้อมอุปกรณ์เสริมจาก Motorwolf มีมาให้ด้วยนี่ครับประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวอักษรเลือนลางเล็กน้อยตามการใช้งานปลอกแฮนด์แต่งจากโดมิโนมือคลัตช์แต่งครับจาก RCB นะครับมือเบรกเดิมกระปุกมันเบรกครับได้ฝาแต่งนะครับเป็น <coughs> สีแดงสวยครับไม่มีรั่วซึมคันนี้อันนี้เป็นอะไรวิน ตัวนี้เป็นอะไรตัวบอกตำแหน่งเกียร์นะครับแล้วก็วัดไฟแบตเตอรี่นะครับมีมาให้ครบเลยนะครับประกับไฟฟ้าเดิมสวยครับตัวอักษรเรืองรางไม่ได้ครับตามการใช้งานครับอันนี้ครับได้ตัวชุดติดตั้งที่ฝาถังมาให้ด้วยครับจากโรโบนะฮะสีถังเดิมสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบครอบถังนะครับเป็นของแต่งลายคาร์บอนแท้ยางกันรอยด้านข้างมีมาให้ด้วยเบาะนั่งหนังเดิมครับไม่มีขาดไม่มีรูที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับ rack ด้านท้ายพร้อมกับกล่องด้านหลังแต่งจาก BM Motor นะฮะกล่องขนาดใหญ่มากครับผมมาด้านหน้าไม่พอครับคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งนะครับไฟเลี้ยวคู่หน้าแต่งแบบ LED นะฮะโคมไฟหน้าเดิมครับมีรอยหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานครับมาฮะด้านหน้าครับมาพร้อมกับ balance โช้คด้านหน้าเป็นของแต่งบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับจาก Pirelli Rosso 3นะครับสภาพอยู่ที่ 80% ครับสีล้อหน้าเดิมสวยไม่มีถลอกไม่มีดุ้งจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับ ABS ครับกระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินนะครับคาลิปเปอร์เดิมสวยครับไล่น็อตไทเทเนียมสวยงามนะฮะมาคราวนี้ครับมาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำนะครับเป็นของแต่งนะฮะคอท่อด้านล่างไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างแฟรี่ด้านสะอาดด้านขวาครับมาสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมคราวนี้ครับมาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างรวมถึงไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีก1คู่ครับมาฮะแข้งเครื่องเดิมนะฮะสีเดิมไล่น็อตไทเทเนียมมาให้เรียบร้อยครับสวยงามมากๆครับพักเท้าอันนี้เป็นของแต่งขาเหยียบเบรกหลังไม่คดและงอครับฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกหลังครับจากไบอะไรเนี่ย GT อะไรเอ่ยขออภัยครับจะเป็นของแต่งนะฮะขออภัยอ่านไม่ออกจริงๆเพราะตัวมันเล็กมากๆครับอ่ะทีมงานคันนี้มาเพราะว่าท่อแต่งทรง Akrapovic แบบ slip-on ครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ตาติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่งคันนี้ นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับผมไม่มีสะดุดเลย นี่เอาละครับมาสวิงอาร์มด้านขวา ต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยนะครับจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS คันนี้มาพร้อมกับชุดการ์ดกันดีดด้านหลังนะครับนี่เป็นของแต่งนะครับสีล้อเดิมสวยครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังจาก Pirelli Rosso 3 80% นะครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมาฝั่งซ้าย นี่ครับชุดโซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับมาฮะ พักเท้าด้านซ้ายไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดและงอครับตีนเป็ดด้านล่างคันนี้เป็นของแต่งแข้งเครื่องเดิมสีเดิมครับไล่ไทเทเนียมมาให้เรียบร้อย crash bar ด้านซ้ายไร้ริ้วรอยครับฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวครับแฟริงด้านซ้ายสีเดิมสติ๊กเกอร์เดิมไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายแห้งใสตามสไตล์ทันเดอร์ไบค์นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไร้ริ้วรอยจานเบรกด้านหน้าก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยสัมผัสด้านขวาที่เพราะว่านี่คือ 35,000 กิโลเมตรแท้เอาละครับวันนี้ของแต่งจัดเต็มเปิดราคาเพียง 99,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นเพียง 9,000 บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างใครหาอยู่ครับมาครับรับแลกเทิร์นบิ๊กไบค์ทุกรุ่นแล้วเจอกันทันเดอร์ไบค์นนทบุรีครับสวัสดีครับ